สวัสดีนะครับ ก็ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่เพจเทรดไม่ล้างพอร์ตนะฮะหรือว่าช่อง YouTube ณัฐวีร์ พาครุฑนะครับ <coughs> สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมาคุยกันนะครับในเรื่องของ สีของข่าวนะครับ ใครนะครับที่เปิดดูนะครับเว็บไซต์ forexfactory.com นะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีปฏิทินข่าวนะครับ แล้วก็มันก็จะมีสี <coughs> นะครับ แตกต่างกันไปนะครับ จะมีสีเหลือง สีส้ม สีแดง นะครับ มัน ต้องดูไหมนะครับ ดูยังไงนะครับ <coughs> ผมอยากจะแบ่งแบบนี้นะครับ คน เทรดสั้นนะครับ ก็คือผมให้ตั้งแต่ H1 นะครับ ลงไปก็คือ H1 M30 M15 ลงไปเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นเทรดสั้นแล้วกันนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งตั้งแต่ H4 ขึ้นไปนะครับ ไปทาง Day ไปทางอะไรเนี่ย ถือว่าเป็นเทรดยาวแล้วกันนะครับ ประเด็นก็คือว่าถ้าคุณเทรด time frame ใหญ่นะครับ หรือว่าเทรดยาวเนี่ย ปกติแล้วนะครับ ไม่ต้องดูข่าวก็ได้ นะครับ ไม่ต้องดูข่าวก็ได้นะครับ แต่คุณ อาจจะดูข่าวเพื่อที่จะได้รู้ว่ากราฟมันจะวิ่งไปตอนไหนนะครับ เช่น สมมุติเราเทรด 4 ชั่วโมงอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็กราฟมันก็นิ่งๆเนาะ สมมุติว่าเราเข้าถูกทางแล้ว นะครับ แล้วเราก็มีคำถามว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่กราฟมันจะวิ่งสักทีนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็มาดูนะครับที่ข่าวนะว่าวันนี้มีข่าวไหม มีข่าวสำคัญอะไรไหมในสัปดาห์นี้นะครับ ปรากฏว่า 1 ทุ่มครึ่งเนี่ยจะมีข่าวสำคัญอย่างเงี้ยนะครับ คุณก็สามารถดูได้ว่า นะครับ พอข่าวออกปั๊บเนี่ยราคามันวิ่งไปตามเทรนด์ที่เราต้องการหรือเปล่า นะครับ เพ <coughs> ราะฉะนั้นเนี่ยการดูข่าวใน time frame ใหญ่เนี่ยก็ใช้ในการดูช่วงเวลาที่กราฟมันจะวิ่งแค่นั้นเอง นะครับ แต่ในเรื่องเทรนด์ของทิศทางอะไรแล้วเนี่ยก็ให้ดูตามเทคนิคเป็นหลักนะครับ เพราะว่า time frame ใหญ่เนี่ยผมจะไม่ค่อยห่วงนะครับ เพราะว่ากราฟ ถึงจะวิ่งขึ้นวิ่งลงเร็วเนี่ยแต่ว่า stop loss เนี่ยนะครับมันก็จะกว้างกว่าการเทรด time frame เล็กอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะดูปลอดภัยกว่า แต่ควรที่จะดูข่าวเลย นะครับ ก็คือคนที่เทรด time frame เล็กนะครับ ก็คือตั้งแต่ H1 ลงมานะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่า time frame เล็กเนี่ยนะครับ การที่เราตั้ง stop loss อะไรพวกนี้มันก็จะสั้นด้วยใช่ไหมครับ ถ้าเจอข่าวแรงๆนะครับ มันก็จะวิ่งเร็ว นะครับ มันก็จะวิ่งเร็ววิ่งแรงนะครับ ถ้าผิดทางเกี่ยว stop loss ทีเนี่ยบางทีก็สวยนะครับ โดน stop loss ฟรีๆ เพราะฉะนั้นนะครับ คนที่เทรด time frame เล็กเนี่ย ควรที่จะดูข่าวไปด้วยนะครับ ทีนี้ข่าวเนี่ยมีอยู่3สีนะครับ สีที่เราควรดูเลยก็คือสี แดงนะครับ สีแดงนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับสีส้มเหลืองเท่าไหร่ เหลืองนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ส้มนี่บางทีอาจจะต้องดูบ้างนะครับ แต่ถ้าแดงเนี่ยก็คือดูเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราเทรด time frame เล็กเราก็ควรที่จะดูข่าวสีแดงด้วยนะครับ ดูว่าก่อนข่าวนะครับ มันอาจจะกราฟยังไม่ค่อยวิ่งนะครับ เพราะบางทีมันรอข่าวอยู่ นะครับ หรือในบางครั้งนะครับ มันอาจจะวิ่งก่อนข่าวด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ต้องระมัดระวังนะครับสำหรับคนที่เทรด time frame เล็กนะครับ ก็น่าจะได้ ความรู้ดีๆกันไปสำหรับวันนี้นะครับ เทรด time frame เล็กก็ระมัดระวัง time frame ใหญ่ก็ใช้เทคนิคเป็นหลัก นะครับ ก็ถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะฮะ กดแชร์ นะครับ กด subscribe นะครับ ติดตามด้วยนะครับ ทั้งทาง เพจเทรดไม่ล้างพอร์ตนะครับ แล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับณัฐวีร์ พาครุฑ นะครับสำหรับใครที่สนใจคอร์สฟรีนะครับ เรื่อง pin bar นะครับ ก็ ดูรายละเอียดนะครับ ได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะฮะ แล้วก็เจอกัน คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม